สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาบอกแนวทางนะคะ จีน จีนวี จีน วันนี้มีแต่จีนวีนะคะ จีนปกติก็คือหยุดนะคะ ปิด เอ่อ ปิดหยุดอะไรไม่รู้นะคะ เลยเอาลาวทีวีมาให้แทนนะทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จีน จีนเช้าวีไปสี่ห้ากับสองหนึ่งนะคะ อ่า สี่ก็ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง อ่า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตามใบนี้เลยนี่ ตามใบนี้เลยนะคะ จีนวีนะ จีนวี จีนวี เมื่อวานเป็นยังไงบ้างดูก่อนนะ อ่า จีนวีนี่มีลุ้นสูตรที่หนึ่งนะทุกคน สูตรที่หนึ่งนี่มีลุ้นอยู่เด้อ เมื่อวานสูตร อ่า เออ มา มาครบเลยเมื่อวาน มาหนึ่งแปดนะเมื่อวาน ได้ทั้งสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะ จีนวีนะเมื่อวานนะคะ ลาวทีวี อ่า ลาวทีวีนะคะ ลาวทีวี ให้ลาวทีวี ลาวทีวีนะมี มีลุ้นอยู่สูตร สูตรไหนสูตรหนึ่งนะ ใช่ใช่ใช่นะคะ มีลุ้นทั้งสองสูตรแหละ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ